สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ กับผมครูตั้มวารินทร์ครับ มื้อนี้สิได้นำเรื่องราวของลำลองนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องได้ฟัง ลำลองเนี่ย ผมก็ได้ไปฟังนะครับ ไปเรียนรู้มาจากอาจารย์อยู่สำนักพราหมณ์เชตวันนะครับ ตอนที่สมัยไปเรียนเป็นพ่อหมอพราหมณ์สูตรขวัญนะครับ ก็มีอาจารย์ผู้หนึ่งนะครับ เพิ่นเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์จรัส อินทพุทธนะครับ เพิ่นก็ได้ลำสูตรขวัญนะครับ ใส่เสียงแคน ฟังแล้วก็ม่วนดีนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ กลอนลำนี่เราสามารถแต่งเองเขียนเองขึ้นมาได้นะครับ ก็เลยลองเขียนกลอนลำขึ้นมาเบิ่ง แล้วก็ลองลำคือจั่งเพิ่นลำเบิ่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ได้เรียนลำเรียนหยังมาจากครูบาอาจารย์ทางด้านลำโดยแท้นะครับ แต่ว่าก็ลองเขียนเบิ่ง ลองลำเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยลองเขียนกลอนลำในวันวิสาขะนะครับ เล่าเรื่องราวของวันวิสาขบูชานะครับ ให้พี่น้องได้ฟังเบิ่ง เรื่องราวของวันวิสาขบูชาสิเป็นจั่งใด ลำสิถูกสิต้องตามครรลองคองธรรมของพ่อแม่ ทางหมอลำหมอร้องเพิ่นพาเว้าพาว่าบ่ ก็ลองฟังเบิ่งครับ 10 นิ้วมือยอไหว้ น้อมพุทโธเอกองค์ใหญ่ ผู้ตรัสแจ้งแจ้งไขสัจธรรมเหล่านั้นให้พลันแจ้งสู่มโน และพระธรรมนำโป้อวิชชาก้อนบากใหญ่ แทงตลอดสดใส ให้ทะลุทะลวงพ้อสัจจะนั้นคู่สู่แนว ไหว้พระสงฆ์องค์ยอดแก้วผู้ตามแนวพุทโธใหญ่ นำคำสอนสืบไว้ให้ไทบ้านได้ยินตอง ระลึกคุณพระผู้ป้อง คุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์อภิบาลมากุมกัง ขอพลังให้แก้วกล้าวาจาให้ใสคล่อง เป็นจังหวะทำนอง ให้เสียงใสปานแก้ว ผู้ฟังแล้วได้คิดนำ ได้คิดนำ ขอนมัสการกราบก้มพระคุณท่านทั้งหลวงตา และครูบาอาจารย์ญาติธรรมผู้นำอยู่ มื้อนี้เด้อครูตั้มสิส่งลำทำนองลอง เล่าเรื่องราวทำนองของวันวิสาขะนั้นพอได้ฮู้เบิ่งแน่นา วิสาขบูชาว่านั้นแปลว่าการบูชา ในวันเพ็ญวิสาขบูชาพุทโธเจ้า ถือเป็นวันต้นเข้า น้อมพุทโธมาโปรดควง ไขให้ปวงมนุษย์โลกได้เห็นแจ้งแห่งพระธรรม หลายกว่านั้นอีกซ้ำในวันอันเดียวกัน ยังเป็นวันสำคัญ สำเร็จโพธิญาณแจ้ง แทงตลอดสอดกำอวิชชาจนขาวพอง สิ้นอสงไสยข้องขาดวินสิ้นสงสัย จวบจนฮอดมื้อท้ายปลงอายุสังขาร สอนธรรมมายาวนาน เพียงพอเท่านี้ จวบบรรจบครบดีๆ เป็นวันเพ็ญวิสาขะ อัศจรรย์วันพระวิสาขะกะเดี่ยวดังวันเกิดแท้และนิพพาน อัศจรรย์บ่ละท่านวันเกิดและวันตาย อีกเป็นวันท่านไว้ กลายเป็นโพธิญาณแก้ว 80 ปีล่วงแล้วเผยแผ่ธรรมนำอยู่ทรง 84,000 องค์ คือคำสอนฝากไว้รวมได้สามปิฎก บาดสิยอยกย่อเหลือเพียงหนึ่งเอกา นั่นคือปัจฉิมาโอวาโทแก้ว ว่าอัปปมาเทนะ สัมปาเทธา ขอเถิดจงอย่าลดละ อย่าประมาทแท้แท้ เพียงนี้เป็นคำสอน ครูตั้มผู้ก่อนไว้ลูกหลานไทยได้เรียนเบิ่ง ให้ฮู้ฮอดฮู้ถึง ความเป็นมามื้อนี้นั้นสำคัญแท้ศาสนา เอาส่ำนี้ก่อนผู้ข้าสิขอลาไว้สาก่อน ต้องแน่เด้อพระธรรม จำแน่เด้อคำสอนขององค์สัมมาเจ้า ม พระธรรมแก้ว องค์สัมมาพระธรรมแก้ว น้อมพุทโธวะเดโน โอ้ย โอ้ย ละนา เอาละครับ ก็เป็นกลอนลำที่บอกเล่าเรื่องราวของวันวิสาขบูชานะครับ ถ้าผิดถูกจั่งใดก็กราบขอโทษขออภัยนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ได้โปรดแนะนำ ได้โปรดสั่งสอนนะครับ เพื่อเป็นธรรมทานนะครับ ให้แก่ผู้ร้องผู้ลำในมื้อนี้นำกันแล้วกันครับ สวัสดีครับ